ขาดไปไหมคะแล้วถ้าขาดมันจะเกิดอะไรขึ้นกับรถของเรา
ครับ สายพาน timing ตัวนี้นะครับถ้าขาดเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับ
อืม
เครื่องยนต์ของท่านผู้ชมเนี่ยเสียหายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ข้ออาจจะต้องยกเครื่องยนต์มา overhaul ใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นเลยนะครับป้องกันกันซะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ยังไงก็ระมัดระวังให้ดีกันแล้วกันนะคะมาอีก
นะครับ
หนึ่งคำถามอีเมลเหมือนกันนะคะถามมาเรื่องของสายพานราวลิ้นเช่นกันค่ะจากคุณวัชระนะคะบอกว่าเป็นรถ Volvo เจ็ดสี่ศูนย์ จี แอล อี ปี แปดเก้า เครื่อง เค เจ็ด นะคะรุ่นนี้เนี่ยถามมาว่ามีสายพานราวลิ้นไหมและถ้าสายพานและถ้าสายพานเล็กจนลงในร่องฟันเนี่ยคือสายพานไม่ได้หย่อนนะคะกับสายพานที่เต็มร่องร่องฟันเนี่ยนะคะมันจะมีผลต่างกันหรือเปล่า
ครับก็คือใน step เดียวกันก็คือประมาณแปดแสนเอ่อแปดหมื่นถึงแสนโลนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนเรื่องสายพานลงร่องไม่ลงร่องเนี่ยผมว่าเอ่อน่าจะเอ่อน่าน่าจะพูดถึงตัวตัวสายพานหน้าเครื่องมากกว่า
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม
คือถ้าเกิดสายพานเนี่ย ถ้าลงร่องเนี่ยถ้าลงร่องลงลงรุ่นนี้น่าจะยังใช้สายพานลิ่มอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดลงลงร่องลงลึกเกินไปเนี่ย ก็ไม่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 สมควร น่าจะเอาเต็มพอดีพอดีเอ่อล่องมูเล่จะดีกว่า
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณชัยพรคะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฝนก็กำลังตกอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะด้วยสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อสายพานยังไงไหมคะ
คือก็มีมีส่วนเป็นไปได้นะฮะอากาศร้อนมั่งชื้นมั่ง
อืม
นะครับเย็นมั่งร้อนมั่ง
ค่ะ
ก็มีโอกาสเป็นได้เป็นไปได้เพราะว่าสายพานมันก็คือเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นยางนั่นแหละนะครับยางก็มียืดตัวหดตัวได้นะครับทีนี้ก็จะก่อให้เกิดเสียงดัง
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะเวลาเราสตาร์ทส่วนมากเนี่ยเวลาจะมันจะดังตอนเช้าๆตอนที่เราสตาร์ทเครื่องใหม่ๆ
ครั้งแรกเลยค่ะ
อ่านะครับ จะดังเอียดอัดเอียดอัดอยู่พักหนึ่งนะครับหรือถ้าเราเร่งเครื่องไปสักพักหนึ่งอาจจะเงียบไปเอง
อืม ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราจะแก้ปัญหาตรงนั้นก็ใช้น้ำยาอเนกประสงค์นะครับ
อืม
ฉีดฉีดช่วยไว้บ้างนะครับแต่ไม่ต้องไปฉีดอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันเครื่องห้ามใช้นะครับหรือน้ำมันหล่อลื่นทุกชนิดห้ามใช้มัน
ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะลื่นนะครับ
อืม
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยจะเกิดเสียงดังยังไงเนี่ยขอให้ตรวจความสมบูรณ์ของสภาพสายพานนะครับพลิกดูใต้ร่องนะครับว่ามีอาการแตกลายงาไหมหรือว่าคือที่จริงแล้วสายพานเนี่ยถ้าเกิดมันจะชำรุดเนี่ยมันจะ
ค่ะ อืม
ส่อพฤติกรรมให้เราเห็น
ค่ะ
นะครับว่าแตกลายงาหรือมีการฉีกขาดตรงบริเวณขอบขอบสายืพานนะครับเป็นเปรียบเสมือนกับเป็นด้ายเป็นเชือกเนี่ยมันหลุดหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับต้องตรวจสอบแล้วนะครับว่า
อ ม ค่ะ
ตัวมูเล่นะครับตัวไดชาร์จตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวปั่นพวงมาลัยเนี่ย มันบิดมันเบี้ยวมันเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นสาเหตุทำให้สายพานเนี่ยวิ่งไม่อยู่ในร่องนะครับก็จะเกิดจากความเสียหายทำให้สายพานเนี่ยเสียหายแล้วก็ชำรุดได้ในกรณีอย่างนั้นเราต้องดำเนินการกลับไปแก้ไขตรงนั้นก่อน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาเปลี่ยนสายพานเส้นใหม่
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะถ้าอยากรู้ว่าวิธีการสังเกตว่าสายพานจะหมดอายุหรือยังสังเกตอย่างไรนะคะไปชมจากสกู๊ปตัวนี้กันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับสายพานหน้าเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายพานชนิดไหนก็แล้วแต่ทีนี้สายพานเนี่ยมันมีความจำเป็นกับเครื่องยนต์มากนะครับมันเป็นตัว ไปฉุดนะครับไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จเป็นปั๊ม power เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้กระทั่งคอมแอร์นะครับเพราะสายพานมีความจำเป็นมากๆว่ามันชำรุดหรือว่ามีอาการบ่งชี้อะไรที่ให้เราเห็นนะครับจากการฉีกขาดตั้งบริเวณขอบขอบหรือว่าการแตกลายงาเนื่องจากการหมดอายุนะครับก็ขอให้รีบเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินทางไปนะครับมันไปมีปัญหากลางทางเนี่ยหนึ่งนะครับหาอู่ซ่อมยากแล้วก็หาสายพานที่มันตรงสเปคของท่านผู้ชมที่ใช้อยู่ก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าดูไม่ได้จริงๆหรือศึกษาดูแล้วมันไม่มันไม่ไหวจริงว่าฉันไม่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับเข้าร้านสายพานหรือให้ช่างเนี่ยช่วยวินิจฉัยให้นะครับว่าหมดอายุหรือยังถ้ามันไม่แน่ใจก็เปลี่ยนไปเลยครับถ้าเกิดเสียหายหรือขาดเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมหาสายพานเปลี่ยนไม่ได้ท่านผู้ชมก็ไม่สามารถจะเดินทางต่อได้นะครับเพราะเครื่องยนต์เนี่ยไปไม่ได้จริงๆนะครับคือหนึ่งเครื่องจะฮีทเห็นได้ชัดเลยสองแอร์ก็จะไม่เย็นผมว่ามันจำเป็นมากๆนะครับจำเป็นพอๆกับยางรถยนต์หรือว่าล้อรถยนต์เลยถ้าเกิดว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับก็คือ ต้องไม่หย่อนเกินไปและไม่ตึงเกินไปนะครับแล้วพลิกดูท้องสายพานเนี่ยนะฮะด้านหลังด้านด้านในเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ายังมีคุณภาพการใช้งานอยู่เนี่ยจะไม่มีการแตกลายงาตรงบริเวณริมริมไม่มีการฉีกไม่มีการแตกนะครับจะต้องขนานกันไปต้องเสมอกันไปทั้งเส้นนะครับถ้ามีอาการบิ่นหรือมีอาการฉีกเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเปลี่ยนได้แล้วนะครับอันนี้เป็นลักษณะสายพานร่องละเอียดนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นสายพานลิ่มนะฮะก็ลักษณะเดียวกันก็คือพลิกดูด้านท้องเหมือนกันนะครับว่ามีการแตกลายงานะครับถ้าแตกลายงาหรือว่าฉีกขาดเนี่ยก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ส่วนเรื่องสายพาน timing เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในแล้วมันจะมีฝา cover หมดทุกตัวจะฟังช่างโดยทั่วๆไปมากก็ไม่ได้ฟังผมก็ไม่ได้นะครับขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยศึกษาดูตามคู่มือของรถแต่ละรุ่นนะครับที่บริษัทผู้ผลิตเขากำหนดมาจะถูกต้องและดีที่สุดครับ
อืมทำให้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับอย่าง น้องตังอย่างที่ อย่างสกู๊ปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือที่จริงแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าให้ดูตามบริษัทผู้ผลิตเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับคือรถบางรุ่นเนี่ยเท่าที่ผมได้ข่าวคือ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าให้วิ่ง แปดหมื่น ถึงแสนโลแล้ว
ค่ะ
บางทีถอยหลังมา หกหมื่น เจ็ดหมื่น ก็มี
มันล่นล่นลงมาแล้วค่ะ
นะครับเออล่นล่นลงมาคือหมายถึงอายุการใช้งานของสายพาน timing นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมซื้อรถป้ายแดงมาหรือจะไม่ป้ายแดงมาอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ยึดถือตามสมุดคู่มือจะดีที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับผมถึงบอกว่าไม่ต้องมาฟังผม นะครับเพราะว่าวิวัฒนาการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะเดี๋ยวจะเกิดการผิดพลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าขออย่างแรกเลยได้รถมาเนี่ยขอให้อ่านกันก่อนเถอะนะคะหนังสือคู่มือนี่สำคัญจริงๆ
ครับขอให้อ่านกันก่อนเถอะ
อันนี้เป็นตัวอย่างคุณชัยพรค่ะ
ครับผม
เห็นชัดเจนมากเลย อันนี้คือยังไงคะเนี่ยสภาพสภาพสายพานอันนี้
เอ่อที่จริงแล้วสายพานตรงนี้นะครับมันไม่น่าจะเสียหายถึงขนาดนี้เนี่ยนะในคือหนึ่งหนึ่งนะครับสาเหตุที่เป็นเนี่ยก็คือหมดอายุการใช้งานจริงๆนะครับเอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจ้าของสายพานเส้นนี้ถือว่า เอ่อถือว่าเอ่อทรมานสายพานมาก
อืม โหดร้ายกับฉันเหลือเกินมันคงจะบอกอย่างนี้
โหดร้ายโหดร้ายกับโหดโหดร้ายกับสายพานเส้นนี้มาก
ค่ะ
ใช้จนถึงขนาดนี้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ข้อที่หนึ่งก็คือเกิดจากความ
อืม
หมดสภาพจริงๆนะครับสาเหตุที่สองครับน่าจะมาจากวินนะครับที่สายพานเส้นนี้ไปเกี่ยว
ค่ะ อืม
วินตัวใดตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นไดชาร์จเป็นคอมเพรสเซอร์หรือเป็นตัวปั่น power เกิด
ค่ะ
center เนี่ยหนีนะครับคือล่องล่องสายพานเนี่ยหนีทำให้ทำให้ หน้าแปลนเนี่ยมันบิดเบี้ยวนะครับแล้วสายพานเนี่ยหมุนไปก็เกิดความเสียหายไปเรื่อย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 จนเป็นอย่างนี้นะครับก็คงมีปัญหาแค่สองเรื่องนี้สำหรับเรื่องสายพานเส้นนี้
อืม ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วตรวจสอบนี่ไม่ยากเลยนะคะ เท่าที่ดูเมื่อสักครู่คุณผู้หญิงก็ทำได้แค่ไปจับพลิกดูหน่อยว่าเอ๊ะมันยังมีร่องอยู่สมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ส่วนของสายพานลิ่มเนี่ยจะสังเกตยังไงนะคะคุณชัยพร จะยากกว่าอันนี้ไหมคะ
คือ คือสายพานลิ่มเนี่ยยิ่งง่ายกว่าเลยนะครับ
อืม
อันเนี้ยนะครับ ท่านท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะเป็นเนื้อแล้วจะมีเป็นเป็นใยเป็นใยด้ายถักเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะครับคือถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเขาแตกรายงานเป็นบ้างบ้างบ้างนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จบเมื่อนั้นนะครับหรือไม่ก็สายพานเนี่ยสึกมากจนท้องลิ่มเนี่ยเหลือน้อยนะครับลักษณะเป็นร่องเป็นรูปตัว
ค่ะ ค่ะ
U เนี่ยนะครับตัว V เนี่ยเป็นรูป
อืมอืม
ตัวตัวตัวมูเล่เนี่ยถ้าเกิดคือถ้าเกิดเขาหมดอายุหรือว่าสึกไปเรื่อยๆเขาจะค่อยๆจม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 ลงไปในร่องมูเล่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจมลงไปมากเนี่ยก็สายพานเส้นนี้คือหย่อนสมรรถภาพแล้วท่านผู้ชมก็ต้องเปลี่ยนได้แล้วนะครับถ้าปกติแล้วเนี่ยจะอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ไม่ต่ำกว่าขอบมูเล่ลงไปมากสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านเองก็ยังทนฝืนใช้งานสายพานอย่างนี้เนี่ยหนักต่อไปจะเป็นอันตรายหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมคะ
ครับ ปัญหาที่ตามมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิดสายพานขาดถ้าไปขาดเส้นที่ไม่ ไม่จำเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นขาดตรงเส้นพวงมาลัย
อืม
power หรือเป็นระบบแอร์ก็ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดไปไปขาดตรงบริเวณเส้นปั๊มน้ำนะครับก็ไปเกี่ยวไดชาร์จแล้วก็ปั๊มน้ำแล้วก็ตัวสโลกตัวล่างเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็อาจจะเกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เนี่ย heat ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมคือที่สำคัญที่สุดคือท่านผู้ชมเนี่ยจะเดินทางต่อไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
นะครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายถ้าหากว่าสายพานตึงเกินไป หรือว่าหย่อนเกินไปไม่มีความพอดีเนี่ยจะส่งผลยังไงบ้างคะ
ถ้าตึงเกินไปนะครับหนึ่งสายพานเนี่ยคือเครียดแล้วก็ทำงานหนักมากคือโหลดมากนะครับตึงเนี่ยสายพานก็จะเสียหายชำรุดนะครับ
อื ม ค่ะ
ถ้าหย่อนเกินไปนะครับสายพานก็เสียหายได้เหมือนกัน
อืม
นะครับก็คือ จะลักษณะจะเวลาสายพานทำงานเนี่ยก็จะเกิดอาการตกท้องช้าง แล้วก็จะไปตีทำให้เสียหายด้านข้าง และและสมรรถภาพของปั๊มน้ำหรือว่าตัวอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่ต่อเข้ากับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะได้รอบไม่สมบูรณ์
อืม
นะครับใน